มวิวก่อสร้างสะพานอยู่ตรงไหน ก็เลยพูดกันประเด็นนี้ว่าน่าจะต้องมีทำป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องความคืบหน้า สะพานแห่งที่3นี้
อืม
รวมทั้ง เราจะทำยังไงให้ประชาชนมีส่วนร่วม
อ๋อนี่กล้องใหม่ละ
ก็เลยเกิดความคิดว่าเราน่าจะต้องทำป้ายประชาสัมพันธ์ สะพาน โดยมีการออกแบบร่วมกันระหว่างพวกเรากับทาง กรมทาง แล้วก็จุดชมวิวในช่วงที่กำลังก่อสร้างใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยคนสามารถเข้าไปดูได้จุดที่เหมาะสม อันนี้ส่วนที่หนึ่ง ไอ้ส่วนที่สองก็คือว่า อยากจะทำอะไรที่มันเป็น international ก็คือ เราจะทำเรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องสถานที่ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัด
ท่องเที่ยวของเรา มีป้ายมีสัญลักษณ์บอก
ซึ่ง ผมก็เลยเสนอว่าน่าจะทำให้มันเป็น5ภาษา
อืม
ซึ่งมีภาษาไทยเป็นหลัก นะฮะภาษาอังกฤษภาษาลาว ภาษาเวียดนามและภาษาจีน
แล้วทททเขาว่าไงกัน
เขาก็เห็นด้วย ทีนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องหารือเรื่องการออกแบบให้มันเป็น pattern เดียวกัน จุดต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็ของงบ ของกลุ่มจังหวัด ที่จะทำป้าย LCD ขนาดใหญ่ ที่จะมีการ represent ความเคลื่อนไหวของ กิจกรรมภายในจังหวัด
อืม
ขนาดประมาณ5 คูณ 5 เมตร ลงทุนประมาณป้ายประมาณสัก2.5 ล้าน
โอ้
อืม
แล้วก็จะทำ kiosk คือตู้อัจฉริยะของคอมพิวเตอร์เนี่ย ในการที่จะประมวลผลข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดทุกอย่างใครเข้ามาในเมืองจะต้องรู้ว่า
อืม
จะไปกินข้าวร้านไหนอร่อย
อืม
มีโรงแรมที่พักกี่ที่
อืม
มีวัดมีวามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง
อืม
จะอยู่ในนี้
โรงแรมเสี่ยหมีอย่าไปใส่นะ
<laughs> ก็ ต้องมีทุกโรงแรมนะฮะทีนี้อันที่
มันเป็นคอขวด เดี๋ยวกลัวเขาเกิดอุบัติเหตุ
<laughs> ไอ้นี่คือสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นแล้วก็เราก็กำลังคุยกันเรื่อง ศูนย์แสดงสินค้า ที่มาตรฐาน
เอาก็อยู่หนองย่างไงสวน
ในบริเวณ ไม่ได้แล้ว
แสดง เอา เรามีอยู่แล้วไง
ท่านณัฐพลพูดอย่างนั้นมันก็เจ๊งกันตั้งแต่คิดแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาทำตรงบริเวณแอเรียสะพานที่เรากันพื้นที่ประมาณสัก1,000 ไร่ จะทำสถานที่เป็นโลจิสติกยังไงเพื่อที่จะรองรับคอนเทนเนอร์ที่จะผ่านไปลาวไปเวียดนามไปจีน
อืม
เนี่ยอันนี้ก็คุยกันว่าจะต้องมีแล้วก็ทำเรื่อง ดิวตี้ฟรี
อืมพิธีฟรีน่าจะมี
เนี่ยควรจะมีเพราะเราเป็นจังหวัดชายแดน
เพราะทุกวันนี้ก็ไม่มีเขาก็ไปเอามาอย่างโน้นอยู่แล้ว
ก็นี่
เราขายเองซะเลยเป็นไง
สิ่งที่จะเล่าให้พวกเราฟังคือตอนนี้ความคืบหน้าที่ไปหารือกันวันที่27ที่ผ่านมา เราก็
ครับ
นะ เรามีสัญญา ทำเฉพาะอาคารด่านถนน
อ่า
ตรงนั้นนะฮะ แต่ก็ทางลาวก็มาสร้างโกดังแล้ว
อ่า
แต่เป็นเอกชนที่ได้รับประมูลจากทาง ได้รับอนุญาตจากทางรัฐบาลลาว สร้างโกดัง ที่พักสินค้าพูดง่าย
อ๋อ
หรือเป็น จะเป็นที่จอดรถ ก่อนที่จะข้าม
Truck Terminal
truck terminal แบบเดียวกับทางฝั่งไทยก็ได้นะเข้ามาทำแล้ว
อืม
แต่ทำโดยเป็นบริษัทเอกชน
อ๋อครับ
เขาเรียกว่ารัฐวิสาหกิจอะไรนะของเขานะ
แล้ว แล้วข่าวว่าจะมีคาสิโนมีแหล่งปลอดภาษีมีอะไร
อันนี้เห็นเขาเตรียมที่เขาบอกที่ตรงนี้ กำลังปรับที่
อ่า
จะทำ
แต่ยังไม่สร้าง
มันที่มันเป็นภูเขารก
อ๋อ
เราตายอยู่เขาต้องปรับที่อยู่ในระหว่างปรับปรุงที่
อ๋อ
เพื่อจะสร้างแหล่ง
แต่
การพนันแต่เท็จจริงแค่ไหนเราไม่รู้
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่รู้เพราะมันเป็นป่ารกอยู่ ป่าเตียนแล้วแต่ว่าที่มัน ไม่เรียบ เขาก็ต้องตัดมาใหม่
อืม
เห็นรถขนอยู่
อืม อืม
นะครับ เนี่ยถ้าจะตามคืบหน้าทางฝั่งโน้น
อืม
แต่เรื่องไอ้ truck terminal เนี่ยเขาทำอยู่บดอัดอะไรต่ออะไรอยู่แน่นอนอันนี้ แล้วอีกขุดอีกแปลงหนึ่งเข้ามาบอกตรงนี้จะทำอะไร เขาบอกว่าจะทำเตรียมตั้ง เป็นสถาน บันเทิง entertainment
Entertainment เออ
เขา
ไม่ได้ทำคาสิโนแต่ทำ entertainment
คาสิโนก็เป็น entertainment ชนิดหนึ่งนะ
ก็ถูกครับ
อันนี้ผม
แต่เขาก็ไม่ได้พูดโดยตรง
เสริมท่านบวรนะ
เอาเพิ่นไปอยู่ลาวมาหลายมื้อเด้
ยัง ไม่เท่ากันมี
ครับ
นะ มีโอกาสได้ลมกับรองเจ้าแขวง
น่าเป็นลาวเลยลมเลย
เราจะแขวงใครท่านสมใจเลยท่านไง
ท่าน
สมใจหรือท่านโอได
สมใจ
ท่านสมใจ
บอกว่าเขาเวนคืนที่ไว้ใน 6,000 ไร่
6,000
6,000 ไร่เพื่อที่จะ เขาจะสร้างเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
เศรษฐกิจพิเศษ ถูกต้อง
ก็หมายความว่า บริษัทใดหรือใครจะไปสร้างอะไรนะก็ไปขอสัมปทานขอเช่าที่
สัมปทาน
ในนั้น
แล้วก็มีข่าวว่า สาขาสวรรค์เวกัสเนี่ยจะมาเปิดอยู่ตรงนี้
อืม
ครับ
นะอยู่ในบริเวณที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมตรงนี้
ความเป็นไปได้สูง
วันนี้ผมเห็นรถ ข้างรถสามล้อมันโฆษณาสวรรค์เวกัสนะ
เอามันโฆษณานานแล้วนานแล้ว
โรงแรมฝั่งโน้นนะ เออติดสามล้อวิ่งเลยมันโฆษณาเป็นอ้าว
นานนานแล้วนาน
ว่าแผนการตลาดเขาดีไง
โอ้
คืออันนี้เนาะตีนสะพานทางฝั่งโน้นเนี่ยเป็นไปได้ ไอ้เรื่องไอ้ entertainment อันนี้แหละ
ครับ
เป็นไปได้ แล้วก็เมื่อมีลักษณะนั้นแล้ว สภาพบ้านเมืองเรามันก็จะเป็นแบบมุกดาหารแหละ คนข้ามไปข้ามมาอาจจะคึกคักอะเนาะ
อืม
แต่ว่าผลเสียที่มันจะมีตามมาก็ ธรรมดาแหละเรื่องการพนันเนี่ย
อ๋อ ให้โมหะเริ่มจมแล้วเสียให้เสียหน้าหลายคนเลย
อ่า
ไอ้นั่นเราไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่านโยบายเราเนี่ย
มึงมุกเราว่าถ้าเอามีเงินแล้วเตรียมทาซื้อเอารถเดี๋ยวก็
อ่า
อืม
เขาขายถึกๆเนาะพอมันติดจำนองมาแล้วจะขายฝากมันแล้วเอาเนาะ
บางคนไปบอก
คนฟังคนเนาะ
อืม
ไปนอน
เออ
วันสันขาเอาอย่างดีเลย
ครับ
เล่นเอาแท้เอาว่าเลย
ครับ เนี่ย
อ่า
เหตุใดเขาสิประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนเขาได้เข้าใจว่ามุกดาหารนั้นโดนแล้วแบบนี้
ต้องให้มาจำลองคนแล้วมา
<laughs>
เพิ่น
ไม่ก็น่าเป็นห่วงนะมันที่มันเกิดขึ้นในมุกดาหารตอนนี้หมายความว่าชาวบ้านโดน
อ่า
เยอะ ไทยบ้านข้ามไปเรียน
คนไทยนะพูดก็พูดนะคนไทย
ครับ
เรามีนิสัยแบบนี้มานานแล้ว
ครับ
แค่หมากัดกันมันจะพนันเลย
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่ามันแบบนั้นมัน
แล้วเราจะไปห้ามอย่างนี้นะ
แบบนั้นโอ้โหมันหนักไง
ห้ามก็เอาเงินออกขนออกไปอันนี้ยังแค่นะคุณไปดูชายแดน ไทยเขมรดูสิ
ครับ
ปานเอาบุญ
โอ้ถักแหละไปเนาะสวรรค์เวกัสเลยเนาะสวรรค์เนี่ยก็ไอ้สตาร์เวกัสเนาะเข้าไปเนาะ <laughs> ไปกับหัวหน้าเลย
มีตั้งหลายแห่งเขาบอกว่า
โอ้ป่านเมืองเมืองหนึ่งเลย
7-8 แห่งนะไม่ใช่มีแห่งเดียว
ลาสเวกัสเมืองหนึ่งเลยอยู่นะ
ใช่ไหมมีหลายบ่อนติดกัน
โอ้
หลายบ่อน
ไม่พอใจตรงนี้ก็ไปตรงนั้นเป็นสิบสิบ
6 แห่งหรือ8แห่งเนี่ยเขาพูด
ครับ
ไม่อยู่ที่ทาง
ไม่อยู่ปอยเปต
เขมรชายแดนเขมรกับไทยอ่ะ
ตัวนั้น
ช่องจอมเนี่ยก็มีครับผม
ครับช่องจอมก็เยอะ
อันนี้ไม่
แล้ว นโยบายรัฐบาลเรานี่ คือต้องการให้คนออกไปเอาเงินไปใช้ต่างประเทศแน่นอน
เพราะว่าส่วนมากกับรัฐบาลเราไปลงทุนด้วยหรือเปล่าไม่รู้
หมู่แม้นักการเมืองนักการเมือง
มาแล้วเราอย่าไปพูดนะ
คนในรัฐบาล
นักการเมืองเราไม่รู้นะ
เออคนในรัฐบาล
แต่ว่า เราไม่ทำแต่เพื่อนบ้านเราทำ
ครับ
แล้วเราก็ห้ามคนของเราไม่ได้เพราะไม่มีกฎหมายที่จะไปห้ามเขา
ก็ห้ามไม่ได้ครับ
ในเมื่อห้ามไม่ได้อย่างนี้ เราควรจะแก้ไขไหมหรือจะมองดู แบบนี้ตลอดไป
ก็น่า จะพูดให้เป็นอุทาหรณ์ให้เขาได้รู้บ้างนั่นแหละ นะครับ
พูดยังไงมันก็ไม่มีใครเชื่อแล้วว่า
ก็ไม่เป็นไรก็มายกตัวอย่างอย่างมุกดาหารทุกวันนี้ประสบปัญหานี้เยอะ
พระพยอม
มีคดีความเยอะครับฟ้องร้องขายฝาก
พระพยอมมัน พระพยอมมัน